ป้ายห้อยโอ้โหลูกค้าหนึ่งพันเก้าร้อยบาท เออเดี๋ยวต้องถ่ายรูปแล้วเนี่ยโอ้ป้ายห้อยอีกแล้ว เพิ่งลงนะคะขากางเกงปิด เป็นงานเออมีผ้าโพลีผ้าคอตตอนนะคะส่วนใหญ่ผ้าโพลีคอตตอนรวมกันนะพี่เท่าที่ใครเห็นนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นพี่จ๋าป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ยทรงสวยจังเลย ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะใครรับรีวิวนะคะแจ้งได้เลย โอ้ยอะไรอะทำไมป้ายห้อยเยอะจัง พี่ดูดิ ออกมาจากห้างเลยอ้าวอันนี้อีกเอายี่ห้อเดียวกันเลย ออกมาจากห้างเดียวกันเลยไปไหนลูกค้า ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทปกติขาย สองพันเก้าร้อย นะคะ ช่วงนี้จัดโปรให้พี่ๆทุกคนเลยป้ายห้อยอีกแล้ว
ใส่สบาย
เออผ้านิ่มไงผ้านิ่มๆสี่สิบห้าโลนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบคุ้มมากพี่จ๋าราคานี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วจริงๆโอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วป้ายห้อยหลายตัวมาก คอตตอน โพลีนะคะรุ่นนี้จะเป็นคอตตอนโพลีที่เยอะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบใครรับรีวิวพิมพ์มาค่ะ วันนี้ก็ออกหลายลูกนะรุ่นนี้นะ
เอวยืดเหลือง
เออเอวยืด ยู เอส เหลืองเนี่ยดูดิป้ายห้อยอีกแล้วพี่เห็นไหม เมื่อวานก็ส่งเยอะวันนี้ก็ส่งยังไม่ได้ไลฟ์เลยลูกค้าลงรูปไปนะคะตั้งแต่ของมาพี่ๆก็จัดกันหนุบหนับหนุบหนับแล้วอะ โทรศัพท์ skip ad ให้หน่อย โอ้โหมาอีกแล้วจ้าป้าย ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่กระสอบนะพี่เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วเห็นไหม ป้ายห้อยอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้ทุกตัว พี่จ๋าพี่ๆโอนแต่ค่าสินค้านะคะค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลย โอ้ป้ายห้อยเยอะมากขายคนทำงานนะคะข้าราชการได้หมดสูงแล้วพี่เจน อุ้ยขาวจั๊วะเลย ป้ายห้อยอีกแล้วอาริโซนา โอ้ป้ายเยอะมากถ่ายรูปป้ายดีกว่าพี่แม่ที่มีป้ายป้ายอย่างเงี้ย เออมันเยอะขนาดนี้ เนี่ยดูดิพี่ ขายคนทำงานผู้ใหญ่ก็ได้วัยรุ่นก็ได้นะโหรุ่นนี้เนี่ยดูดิพี่มันเหมือนแบบ อออกมาจากห้างเลยอะแบบ คิว ซี ออกมาโลสต็อกออกมาเลยอู้ตัวนี้สวยจังลูกค้า คิดว่าออกมาจากห้างเดียวกันแน่เลยโอ้โหสติกเกอร์ยังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลย คุ้มมากลูกค้าดูดิ สติกเกอร์ยังอยู่อะ ใครจะรับนะคะ พิมพ์รับรีวิวมาได้เลยโอ้ยลูกค้าคอมเมนต์ขึ้นไหมคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะคะ กดเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะ จะได้รู้เนาะว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่านะคะ ป้ายห้อยอีกแล้วพี่
เฮ้ยทำไมของแพทไม่เตือนวะ
ไม่เตือนใช่ไหม
เออไม่เตือนจริง
เออ
ต้องเตือน
เนี่ย ป้ายห้อยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ณัฐพรจ๋า เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้จ้า เพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่รู้เนาะว่าแบบ คอมมงคอมเมนต์ขึ้นไม่ขึ้นนะคะ ช่วงนี้ Facebook ก็แบบ ปรับอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ป้ายอีกแล้ว ค่ะ โอ้โห ป้าย ป้ายอยู่ ที่หมายคำว่าป้ายแน่น ป้ายห้อย ไปแพทไปฟังก่อนเลย กางเกง skinny หมดโอ้ไปอีกแล้ว กางเกงผ้าทรง skinny skinny หมดจ้า โอ้ยลูกค้าอันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ข้าราชการอะไรได้หมด เด็กๆน้องๆวัยรุ่นก็ได้นะคะ ป้ายห้อยแบบโอ้โหพี่ ป้ายอีกแล้วดูดิ ป้ายอีกแล้ว เหลือเชื่อปะ เหลือเชื่อเนาะ ป้ายเยอะขนาดนี้นะ ไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โปรให้อย่างยาวนานเลยพี่ช่วงนี้ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ อันไหนลดได้อะใครจะเอามาลดให้ อันไหนที่ยังพอให้ราคาโปรโมชั่นป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ โปรโมชั่นอยู่ได้นะคะ ใครก็จัดให้พี่จ๋า ก็นั่นน่ะสิพี่ดูดิป้ายทุกตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย งงเหมือนกันนะ ปกติไม่เคยเจอนะคะ รอบก่อนที่ไลฟ์ไปก็ไม่ได้มีป้ายเยอะอะไรขนาดนี้นะพี่ <laughs> มันออกมาโชว์ป่ะวะเนี่ย โอ้โหดูดิ ป้ายอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ได้ใส่เลยพี่ๆ ใครรับนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยพี่จ๋า โอ้โห อะไรวะเนี่ยพี่ ผ้าสวยนะ รีดขึ้นมานี่แบบทรงสวยเลย สีชมพูสวยเนาะ เนี่ยอีกแล้ว เห็นไหมพี่ วันนี้จะสั่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวทักแชท รับหลายงานได้เลย พี่ณฐาพรจ๋า รับเลยเนี่ย รีวิว อุ๊ยรถอ่ะ คือรถคือปัง จริงพี่ ไม่ได้โม้เลยเนี่ย รับค่ะได้จ้า พี่สุดารัตน์จ๋า ขออนุญาตปักหมุดนะคะ รุ่นนี้นะคะ สาวๆ อวบๆ ชอบพี่ ไซส์อ่ะ ประมาณ สามสิบ ถึงประมาณ สามสิบแปด ได้เลย อุ๊ย ป้ายห้อยอีกแล้ว อุ๊ย ลดจังเลย พี่ณฐาพรรับไม่ทันเลย คุณพี่ มัวแต่บ่นเนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิ ป้ายห้อยจริง คือมันลงใหม่ใช่ป่ะพี่แล้วแขกก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยเนี่ยเพิ่งจะไลฟ์ครั้งแรกแต่ว่าส่งออกไปหลายลูกแล้วแหละพี่ดูป้ายดิ ไม่ได้โกหกเลยนะเนี่ยสี่สิบห้าโลค่ะพี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะคะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วแต่นะมันเป็นแบบ เออน้ำหนักถ้าพี่ได้ไซส์ไซส์ใหญ่เยอะ ไซส์ใหญ่เยอะมันก็จะได้จำนวนน้อยลงนะคะดูดีดูป้ายดิ สาวอวบนะคะออกแนวสาวอวบใครขายสาวอวบนะสบายเสื้อยีนบางชายเหรอคะ เสื้อยีนบางชายกระทิงหมดยังเลย มีจรวดพี่ โอ้โหเหลือเชื่อนะจรวดนกแก้ว เสื้อยีนบางชายจรวดนกแก้วโอ้โหพี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูเหลือเชื่อปรากฏการณ์ไม่เคยเห็น แต่ขายของมาก็ยังไม่เคยเห็นเลย อะไรป้ายเยอะขนาดนี้ โรงงานโกรธใครไหมนี่ลั่นขนาดไหนเออจริงๆพี่เขาใส่ผิดหรือเปล่าวะ เออใครก็งงๆอยู่นะเนี่ย หรือว่าล็อตนี้เขาอาจจะได้ผ้าแบบงานโลสต็อกเยอะงานเคลียร์สต็อกนะคะ เออเหลือเชื่อนะพี่ เนี่ยบอกเปอร์เซ็นต์เปิ้ลเสียลูกค้าไว้สิบเปอร์เซ็นต์นะคิดว่าไม่ถึงหรอกแต่ว่าจะบอกเผื่อไว้นะคะ ไปห้อยอีกแล้ว โอ้โห
สอบมือหนึ่งเมื่อวาน
เออเนาะดูดิ ลุงรอแป๊บนึงนะจะไปขายที่ไหนก่อนป่ะ
เออ
โอ้โหโคตรเยอะเลยอะ
ข้างล่างเพียบเลย
อะไรอะ อะไรอะเนี่ยพี่เกิดอะไรขึ้นสวยสะโอ้จริงๆนะยังไม่เคยเจอเลยเนี่ย โชคดีไปพี่จ๋าถ้าใครเจออย่างเงี้ยเนาะมันเป็นมือสองแต่ถ้าเราได้มือหนึ่งก็อย่าไปโกรธนะพี่นะ อย่าโกรธนะพี่แบบซื้องานซื้องานมือสองนะทำไมได้มือหนึ่งมาพี่แค่ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อย่าโกรธกันนะพี่เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะดูดิ ดูโอ้ย เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วรีดนิดเดียวนะคะพี่ดูป้ายโอ้โหเนี่ยมือสองนะถ้าใครขยันรีดนะคะพี่มันเหลือเชื่อจริงๆพี่จ๋า <laughs> งงว่ะ โอ้โห ดูสิ ของจริงนะเนี่ย แต่ละกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะลูกค้าเอาไปได้คัดเป็นคนแรกแน่นอนอาริโซนาพี่ดูป้ายยังอยู่เลยเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบนี้ตัวหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
พี่สุภาษิตรับหนึ่งทักแชทเลยจ้าใครรับหนึ่งทักแชทเลยอ้าวเดี๋ยวกัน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  จริงๆพี่ดูดิออกมาจากห้างเลยเหมือนกันอาริโซนาเหมือนกัน สติกเกอร์ยังอยู่ สี่สิบห้าโลค่ะ ประมาณเอ่อร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะคะ แต่เป็นงานสาวอวบนะพี่จ๋าใครขายสาวอวบไซส์ประมาณสามสิบถึงประมาณสามสิบแปดบวกลบ เพราะว่ามันเอวยางยืดไงมันจะยืดได้มากกว่าสามสิบแปดนะคะ เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว โกรธใครมาหรือเปล่า พี่อย่าโกรธนะเวลาได้ป้ายห้อยไปอะเยอะเกินไปนะฉันซื้อมือสองอะทำไมฉันได้มือหนึ่งอะไรอย่างงี้โอ้ป้ายเหรอ ป้ายเหลืองจ้ะ ป้ายอยู่ไหน ป้ายเหลืองค่ะคุณพี่ ที่โปรพันเก้านะคะ จัดรีวิวให้ลูกค้านิดนึง ราคาหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ โปร
ทำไมป้ามันจะเยอะขนาดนั้น
โอ้เนาะ โปรหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ พี่แค่ขายสองพันเก้าสบายเลยพี่เชื่อปะเนี่ย แต่ช่วยลูกค้านะคะ ใครซื้อราคาโปรได้ซื้อเลย
ขาเก้าอี้ของ
ใครจะรับทักแชทเลยวันนี้ส่งทันนะคะ พี่จ๋าพี่ๆทุกคนจ๋าวันนี้ส่งทันดูป้ายจ้ะป้ายเยอะป้ายน้อยมันแล้วแต่กระสอบนะพี่พวกนี้เราจะบอกไม่ได้เพราะทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะ เวลาใครเอามารีวิวใครก็ไม่เห็นเหมือนกันแหละพี่ แต่มันจะเกินไปแล้วนะลูกเนี้ย <gasps> มันเกินไปมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกลูกนะพี่แบบก็มีบ้างป้ายห้อยนะ โอ้โห เนี่ยดูดิ อันนี้เนี่ยไซส์ประมาณสามสิบ สามสิบมันอาจจะยืดได้ถึงสามเอ็ดสามสองนะคะ สามสิบขึ้นอ่ะพี่สามสิบถึงสามสิบแปดขึ้นอ่ะ ถ้าใครเจอสีสีก็ไปแยกทำราคาได้ไอ้นี่อย่างนี้ก็สามแปดสี่สิบเห็นไหมมันเพราะว่ามันเป็นสมอข้างหลังไงพี่จ๋าแค่คิดว่าจะรีวิวเสื้อยืดแขนยาวต่อเดี๋ยวขอน้องๆกินข้าวกันแป๊บหนึ่งนะคะ นี่โอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ยอาริโซนาสติกเกอร์ยังอยู่เลยอ้าวสองตัวติดไปเลยจ้ะ เห็นไหมโอ้โหคลาสสิกบริษัทนี้นี่โละสต็อกหรือเปล่าเนี่ย บริษัทอีคลาสสิกเนี่ยรีวิวมีคนรับแล้วค่ะพี่สุธารัตน์รับแล้วนะคะลูกค้าท่านอื่นรับก็สอบใหม่ได้เลยจ้าโอนแต่ค่าสินค้านะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่าส่งปลายทางได้เลยจ้ะเปิดอีกไหมคะรุ่นนี้จะไม่ได้เปิดแล้วพี่แค่จะสลับงานกันไปนะคะโอ้โหมาโอ้มาอุ้มมันมาอุ้มมันมาให้ลูกค้าดูดิอ่ะวางนี้เลยโอ้โหพี่
ไม่บอกอะไร
รับสองลูกทักแชทเลยจ้าพี่เดี๋ยวใครให้ดูนะเหลือเชื่อรับหนึ่งทักทักแชทไปนะจะรับหลายงานได้เลยคุณพี่ลงล็อตใหม่ลงพร้อมๆกันนี่แหละพี่จ๋าโอ้โหไม่ได้โม้นะเนี่ยป้ายนี้จ้ะโปรให้สวยขนาดไหนก็โปรให้นะคะอ้าวบินละ อ่า ใครจะรับนะคะ ใครจะรับแคปหน้าจอมาเลย สี่สิบห้าโลค่ะพี่ โอ้โห อะไรเนี่ยพี่ดูดิ สี่สิบห้าโลจ้า ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบนะคะ แต่เป็นงานสาวอวบนะพี่ ใครก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ แบบนี้นะคะ ใครเจอก็โชคดีไปเนาะคุณพี่เนาะ รับหนึ่งได้ค่ะ ใครรับหนึ่งทักแชทได้เลยนะคะ รับหนึ่งทักแชทได้เลย ไม่มีรีดค่ะ พี่จ๋าไม่มีรีดนะคะ ไม่มีรีดไปสั่งก๋วยเตี๋ยวลุงก็ได้ปะ กินก๋วยเตี๋ยวกันไหม ไม่ได้รับรีดคุณพี่ ใครจะรับแคปหน้าจอ รับทักแชทนะคะ แคปหน้าจอเหลือกี่ลูกไม่รู้เลย ยี่สิบ